สวัสดีครับ รถเข้าใหม่นะครับ เอาใจสายสปอร์ต CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดำเงา โคตรหล่อ รถมือเดียว ป้ายแดง กุญแจ สอง ดอก book service ครบ อ่ะ สภาพรถแล้วของแต่ง ชิวหน้าแต่ง อุดกระจกแต่งแม็กเทคนะครับ รถสมบูรณ์มากนะครับ อ่ะ ดูชุดสี ไม่มีตำหนิสักจุดนะครับ clean มากนะครับ แข้งเครื่องนะครับ อกนะครับ ถังน้ำมัน สีเดิมทั้งคันนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับผม สวยๆเลยนะครับ เซ็นเซอร์พักเท้าอยู่ครบนะครับ ท่อจะเป็น เจ พี Racing นะครับ slip on สาม นิ้วนะครับ ดูความสดของรถนะครับ โคตรใหม่ อ่า ได้ไทสั้นนะครับ ไทสั้นนะครับ ยางหน้าหลังดูเส้นศูนย์อยู่ครบนะครับ ดอกเต็มๆนะครับ โซ่สเตอร์ใสๆนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับ เซ็นเซอร์พักเท้าด้านซ้ายนะครับ แข็งเครื่องนะครับ สมบูรณ์มากคันนี้ ไม่มีล้มไม่มีชน ไม่มีล้มแปะ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ กิบกิบเลย สภาพป้ายแดงคันนี้บอกเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์ สี่พันสี่ร้อย โล การันตี ไมล์แท้ ไม่ล้มไม่ชน ไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ ใครตามหาสภาพป้ายแดงคันนี้ตอบโจทย์นะครับผม โอเค สวัสดีครับ